สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ นี่คือขันโตกผลผลิตของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีนะคะ อันนี้เป็นผลผลิตรุ่นที่สองของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีค่ะ สำหรับวันนี้เสรุงไม่รู้เหมือนกันว่าออเดอร์ที่มองเห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยจะถึงสิบห้ากิโลไหม แต่เบื้องต้นเสรุงมีออเดอร์อยู่ในมือที่จะต้องส่งให้ลูกค้าทั้งหมดเนี่ยสิบห้ากิโลสำหรับผลผลิตของสวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีค่ะ เบื้องต้นเท่าที่ลองยกดูเนี่ยเสรุงก็ว่ามันมากกว่าสิบห้ากิโลนะ เนี่ยค่ะ เบื้องต้นเนี่ยสีที่สีมันไม่ชัดเลย เดี๋ยวนะ สีเสรุงเขาเรียกนะมือถือของเสรุงเนี่ย ให้สีเพี้ยนค่ะใช้คำนี้แล้วกันเนาะ ให้สีเพี้ยนนะ มือถือของเสรุงให้สีเพี้ยนอะ ใช่ใช้คำว่าให้สีเพี้ยนเพราะว่าณตอนนี้ที่อยู่ในเข่งอะค่ะมันเป็นมันอยู่อยู่ในขันโตกเนี่ยมันเป็นสีส้มส้ม แต่มือถือของลุงให้ของเสรุงให้สีเพี้ยนค่ะ ใช่ค่อนข้างเพี้ยนพอสมควรเลยนะคะ โอเคเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ยกดูเนี่ยเสรุงว่ามันเกินสิบห้ากิโลน่าจะเพียงพอกับออเดอร์ที่เสรุงรับมาลูกค้าน่าจะได้กินทุกคนนะคะ โอเคค่ะสำหรับมะยงชิดรอบที่สองที่สิลุงไปเก็บมาใน volume ที่เยอะขนาดนี้เนี่ยนะรุ่นรุ่นแรกรอบแรกเนี่ยได้สิบกิโลนะคะส่วนรอบนี้คิดว่าน่าจะมากกว่าสิบห้ากิโลค่ะ เสรุงมีออเดอร์อยู่สิบห้ากิโลนะคะประมาณนี้ค่ะตรงนี้ก็ฝากทุกคนไว้นะคะถ้าใครสนใจที่จะกินมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีนะคะฤดูกาลนี้ยังพอทันอยู่นะคะลองโทรหา Sayrung ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ สี่ หก สี่ หนึ่ง เก้า แปด แต่ถ้าไม่ทันจริงๆก็สามารถที่จะติดตามช่อง YouTube ของ Sayrung ไว้เพื่อที่จะจองออเดอร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ได้นะคะตรงนี้ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ชาวสวนมะยงชิดตัวน้อยอย่าง Sayrung นะคะแล้วก็อุดหนุนมะยงชิดสวนบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีของ Sayrung ค่ะเดี๋ยว Sayrung พารี present สักลูกหนึ่งนะลูกใหญ่ใจโตอย่างนี้ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะลูกใหญ่ใจโตมีแผลนิดนึงอันนี้เขาเรียกมันเป็นขี้กากนะคะเป็นขี้กากแค่เปลือกแค่นั้นแหละไม่ได้เยอะอะไร นี่ค่ะนี่นี่นี่ นี่ลูกใหญ่ใจโตของ Sayrung ค่ะ อันนี้เป็นลูกสีส้มมากเลยนะคะแต่ว่ามือถือ Sayrung ให้สีไม่ส้มเลย เนี่ยค่ะ ลูกใหญ่ใจโตเห็นไหมลูกกำนี้เต็มไม้เต็มมือเลยนะคะ เต็มไม้เต็มมือเลยแต่ว่ามือถือ Sayrung ให้สีไม่ส้มเลยทั้งในตะกร้าเนี่ยมันโคตรส้มเลยค่ะส้มส้ม